สวัสดีค่ะ หมอยาดารุจิรัตนมณีนะคะ เป็นหมอเฉพาะทางอายุรกรรม และเวชศาสตร์ชะลอวัย American Board of Anti-Aging ค่ะ ตอนนี้นะคะ Yada Clinic เราก้าวเข้าสู่มาตรฐานระดับสากล ทั้ง GHA for COVID-19 AACI รวมถึง ISO ค่ะ เพื่อเพิ่มมาตรฐานการบริการ และสร้างความมั่นใจให้กับคนไข้ของ Yada Clinic ทุกๆท่านค่ะ ด้วยวิสัยทัศน์ของ Yada Clinic เรามุ่งเน้นที่มาตรฐานการรักษาระดับสูง นั่นหมายถึงต้องมีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ คือจะต้องเห็นผลลัพธ์ได้จริง รวมถึงจะต้องมีความปลอดภัยสูงสุดในการรักษา โดยคนไข้ทุกท่านค่ะ จะต้องได้รับการ consultation หรือปรึกษากับหมอก่อน เพื่อพูดคุยถึงปัญหาและกำหนดจุดมุ่งหมายร่วมกันค่ะ จากนั้นเราจะวางแผนร่วมกันนะคะ ในการวินิจฉัยโรคและออกมาเป็น treatment plan ในการรักษาค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเราแก้ปัญหาได้ถูกจุดและตรงใจกับคนไข้ค่ะ อีกเรื่องที่เราเน้นย้ำนะคะ ก็คือจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพเวชกรรมค่ะ หมอและ Healthcare Professional บุคลากรทางการแพทย์ของ Yada Clinic ทุกท่าน เราจะแนะนำในสิ่งที่เหมาะสมและคุ้มค่ากับคนไข้ ให้คนไข้รู้สึกว่าได้กลับไปมากกว่าที่หวังไว้เสมอค่ะ และเนื่องด้วย Yada Clinic นะคะ เราตั้งอยู่ที่พัทยาค่ะ ซึ่งเป็น World Tourist Destination ค่ะ นอกจากมาตรฐานการรักษาแล้ว เราจึงใส่ใจในด้าน Hospitality ค่ะ คือการบริการ เราตั้งใจให้คนไข้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยสัมผัสได้ถึงความจริงใจและน่ารักในการให้บริการของคลินิกเราค่ะ หมอเชื่อว่าทุกคนมีความสวยความหล่ออยู่ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่เราลบจุดด้อยและเสริมจุดเด่นขึ้นมา ก็จะทำให้เราสวยและหล่อในแบบที่เราเป็นเรายังคงมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ หรือแบบที่เรียกว่า be the best version of yourself ค่ะ